อรุณสวัสดิ์กับทุกคนน่าจะสายสวัสดิ์มากกว่าเนาะ ค่ะ เช้านี้คลิปนี้จะพาทุกคนมาดู การเจริญเติบโตของต้นเก๊กฮวยนะคะ หลังจากที่เราพ่นน้ำหมักไปสามวันเนาะ สามวันที่ผ่านมาแล้วพ่นน้ำหมักไปทุกวันเลย ตอนเช้าค่ะพ่นน้ำหมักทุกวันตอนเช้า ทั้งหมดนี้เกือบไร่ใช้น้ำหมักที่ผสมแล้วประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบลิตรนะคะร้อยกว่าลิตรเนาะฉีดพ่นทุกวันตอนเช้าเนี่ยค่ะ สังเกตไหมจะเห็นยอดอ่อนๆแตกขึ้นมาเพียบเลยค่ะทุกคนดู ยอดอ่อนก็คือลักษณะยอดมันจะ สีเขียวอ่อนค่ะ เพิ่งแตกเพิ่งเพิ่ง งอกขึ้นมานะคะ แตกยอดเป็นสีเขียวอ่อนมาเยอะทุกต้นเลยค่ะ ทุกต้นเลยสังเกตดู เห็นไหมจะเป็นยอดเล็กๆใบเล็กๆประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางยังไม่ถึงเหรียญบาทดีค่ะ นี่ ก็คือเอ่อผล ผลลัพธ์ที่ได้จากการฉีดพ่นน้ำหมักทุกวันนะคะ ก็แปลงนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอก ไม่ได้รองพื้นใดๆนะคะ เราใช้แค่น้ำหมักอย่างเดียว น้ำหมักชีวภาพที่เราหมักเองในครัวเรือนนะคะ ก็ จะพาทุกคนมาดูประสิทธิภาพของเขาค่ะว่าแค่น้ำหมักชีวภาพก็สามารถทำให้ต้นพืช เจริญเติบโตได้ดีแค่ไหนนะคะ เพียงแต่ประเด็นคือเราต้องเติม วัตถุดิบที่จะทำให้เกิดปุ๋ยในน้ำหมักชีวภาพเนี่ยให้เหมาะสมกับพืชที่เราต้องการปลูกเนาะ อันนี้เป็นตอนนี้อยู่ในช่วงสร้างต้นสร้างใบนะคะพลอยก็จะใช้สูตรที่ใช้สร้างต้นนะคะ สร้างสร้างใบนะ ก็อีกสักพักหนึ่งกำลังออกดอกก็จะมีสูตรน้ำนมนะคะ คุณตาหมักไว้ให้ เนี่ยค่ะเห็นไหมเขาแต่งแตกกิ่ง แตกกิ่งก้านสาขาแบบ เยอะมาก กำลังแตกออกนะคะ เนี่ยค่ะ ยอดแตกตาใหม่ๆขึ้นมา ก็พอดีเขาถึงช่วงฤดูที่กำลังจะเตรียมออกดอกแล้วด้วยเนาะเขาก็ยอดที่แตกออกมาส่วนมากก็จะเป็น ตาดอกค่ะ ยอดตาดอกเนาะ ยอดเขาจะได้แบบจะเป็นช่อๆแบบนี้ค่ะทุกคน นี่นะเอ่ย เข้าใกล้มากก็มองไม่เห็น นี่นะคะ อย่างอย่างอย่างต้นนี้ ติดดอกแล้วเห็นไหม เบลอ จับโฟกัสใหม่ค่ะ นี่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 เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมคะทุกคน นี่ติดดอกแล้วค่ะ ก็ ไม่เกิน ไม่เกินพฤศจิกายนได้เห็นดอกแรกค่ะ ธันวาคมปีนี้ก็คริสต์มาสค่ะ ได้ได้มา ถ่ายรูปมาเช็คอินกับดอกเก๊กฮวยแน่นอนค่ะ เดี๋ยวยังไงจะอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมทุกๆวันนะคะว่า ออกดอกแล้วบานแล้วยังไงนะคะ ส่วนต้นนี้ต้นนี้ยอดบางส่วนก็ยังสามารถนำไปปักชำได้นะคะ ใครที่สนใจก็ยังพอมียอดแบ่งปันได้อยู่ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามมาฆะฟาร์มนะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะส่งต่อความสุขให้ทุกท่านได้ชมและก็ได้ชิมด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ